สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube Pen Pen บุญมาทนนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมสวนดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ หน้าบ้านของเราเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้จักนะคะ อันนี้เวลาใบออกมาใหม่ก็จะออกเป็นสีแดงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นจันผานะคะ ก็ปลูกมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต้นก็จะอยู่ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็จะเหี่ยวๆกันนิดนึงนะคะ เนื่องจากฝนไม่ตกนะคะ เรารดน้ำไม่ทั่วถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการขยายเพาะพันธุ์ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมสวนนะคะ ว่ามันมีต้นอะไรบ้างนะคะ บางทีก็ไม่ได้รู้จักหมดนะคะ นี่ อันนี้เราก็เริ่มขยายออกมานิดๆหน่อยๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรากไม้นะคะ เอามาประดับประดาให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะต้นบอนนะคะ ช่วงที่ฮิตใหม่ๆนะคะ ก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ เขาเรียกต้นอะไรบ้างอ่ะ ไม่รู้จักนะคะ ถ้าใครรู้จักว่าต้นอะไรบ้างก็สามารถบอกมาได้นะคะ ว่าคือต้นอะไรบ้าง คนปลูกไม่รู้นะคะ ว่าคือต้นอะไร แต่รู้ว่าสวยนะคะ ก็เลยเอามาปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็จะรู้จักอยู่ อันนี้ก็จะเป็นต้นหกหลงนะคะ ก็ใบก็จะออกสีชมพูเต็มนะคะ แต่ใบไม่ใหญ่นะคะ ใบจะออกเล็กๆนิดนึง ก็ยังไม่มีลูกนะคะ ก็ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะมีลูกนะคะ จะมีลูกเยอะๆให้มันเต็มกระถางนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราขยายพันธุ์มาต้นเดียวนะคะ ก็อยู่แค่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ ไม่ ไม่มีการออกมาอีกนะคะ ไม่มีลูกออกมาอีกนะคะ ก็ถ้าท่านใดมีความรู้ก็แนะนำหน่อยนะคะก็จะสวยๆงามๆนะคะ ก็อาจจะมีต้นไม้ดอกไม้ไม่ครบทุกต้นนะคะ ส่วนมากต้นไม้ดอกไม้นะคะ มาจากร้านกาบเชิงนานาพันธุ์นะคะ ก็อยู่ทางกาบเชิงของเรานะคะ ก็อยู่ตรงตลาดคลองถมตลาดนัดตรงนั้นนะคะ ก็จะมีร้านต้นไม้นานาพันธุ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับไม้มงคล ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ ในส่วนของราคาก็สอบถามกันได้นะคะ มันจะมีเพจชื่อเพจของกาบเชิงนานาพันธุ์นะคะ เข้าไปติดตามได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แก้วมรกตนะคะ กว่าจะปลูกได้ขนาดนี้ก็หลายปีอยู่นะคะ กว่าจะสวย ไอ้ที่ถูกตัดตัดไปนี่คือ <laughs> ด้วยความไม่เข้าใจของเราด้วยนะคะ เราก็ตัดออกนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ส่วนสีแดงๆนั้นเขาจะเรียกว่าดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ นี่ก็ได้มาจากร้านกาบเชิงนานาพันธุ์นะคะ ให้มาเป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวยนะคะ อันนี้ก็ โป๊ยเซียนนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะได้จัดสวนใหม่นะคะ ให้ต้นไม้ดอกไม้ให้มันดูสวยงามขึ้น ให้มันเป็นระเบียบขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อน มันอยู่แบบ ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางอะ ไม่เป็นระเบียบนะคะ ทีนี้เราก็เลยเอามาจัดให้เป็นระเบียบนะคะ มีรากมงรากไม้ให้มันดูสวยงามนะคะ ใครที่อยากแวะเวียนหรืออยากมาชมก็สามารถมาชมได้นะคะ ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งจัดนะ เพิ่งจัดได้วันสองวันนะคะ ก็อยากได้ต้นไม้มาลงอีกอยู่นะคะ แต่ว่า <laughs> ด้วยงบประมาณของเราอันน้อยนิดนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะให้ดูความสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งอีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ ในส่วนอีกต้นไม้ดอกไม้อีกหลายๆหลายๆมุมนะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิป เดี๋ยวจะให้ชมกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ให้กับเพจ เอ้ย ไม่ใช่เพจ ให้กับ ช่อง YouTube Pen Pen บุญมาทนนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย